สวัสดีครับพบกับเตเต้
แต่น้องก็เหลือเกินไปคะพี่
ลำเพลิน Official มื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง
กลัวยังไงจันทา
น้องอุ๋งอิ๋งออกฉากเด้อพี่น้องมื้อนี้
กลัวว่า บ้านเมืองของเราน่ะจะเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมแล้วไปคะเด็จพี่
ใจเย็นๆจันทาพี่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกทุกอย่างมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
น้องหญิงกลัวเหลือเกินไปคะ อืม ท่านวะ อุ้ย ท่านนี่เนาะ นางเฮ็ดหน้าเขียวอิงอิงอิง เบิ่งที่สอนให้บอกจากกันหัวเล่นบ่ฮะ
เปิดไม่ก่อนโอ้เปิดไม่อีก
เปิดไหม เนี่ยผู้หายหลายไม่บ่ดังบัดนี้
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์
คิดน้ำรถไม่หลายบ่
ที่แม่จันท่าเพิ่นว่ามา มันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ขาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย
อืม
กับเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป
หญิงกลัวเหลือเกินไปคะ
ไม่ได้สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ไอ้เสื้อผู้ขา ผู้ขาเนี่ยทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้แล้ว
เสื้อผ้าได้ไหมคะเด็จพี่
ท่านโหน
พระเจ้าค่ะ
ท่านโหนทำนายไทยถักมาแบบไหนเราก็ว่าตามท่านโหนนั่นละขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเรา ถึงเลขสามต่องวดสิมานี่นะ
สาธุ
องค์หญิงองค์หญิงก็คือกัน
เพคะ
เวลาเราเรียกเขาเฝ้าเป็นอย่างก็ออกมาสายแต่ฮะ
หม่อมฉันแต่งหน้าอยู่เพคะ
แต่งนะ
โอ้ยสิเขาเขาพระพักแต่ละเทือกก็ให้มันเรียบร้อยตัวเนาะ
เรามีเรื่องจะถามเจ้า
เพคะ
เจ้ามาอยู่บ้านเมืองเราหลายฝ่าหลายปีแล้ว เจ้า ที่ได้กลับไปอยู่บ้านเราก็ดีใจนำเพราะว่าบ้านเมืองของเจ้าใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าเราขอถามเจ้าอย่างหนึ่ง
ว่าจังไดเพคะ
สองสามมื้อที่ผ่านมา วันพืชมงคล พระโค กินหยัง
โอ้ยไปว่าปานเพิ่นมีเวลาเบิ่งทีวีเนาะ
ฮะ
กินหญ้าเพคะ
กินฮะ เรามีอย่างอีก
เหลาไหมคะ
เรา เรามีอย่างอีก
น้ำเพคะ
น้ำเห็นบ่ บ้านเมืองของเพื่อนน่ะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามก่อน
เนี่ย
แล้วพระองค์กินหยังเพคะ
กินทุเรียน กินทุเรียน เห็นว่าบ้านเมืองของเพื่อนน่ะเจริญรุ่งเรืองไปนะแต่ว่าบ้านเมืองของเฮาเขาซาไปเจ็ดหัวเมือง ว่าเจ้า
ว่าเพคะ
เฮ็ดบ้านเมืองของเฮาโสกปรก
โอ้
เจ้าเป็นบอก ที่เยี่ยวใช้สิ่งนี้นี่นะฮะ ฮะ
อีเบียโดนแล้ว
บอกมาบ้านอยู่นี่
อีเบียบัดนี้
บ่เป็นหม่อมฉันเพคะ
ผู้ไหนล่ะ
พูดเพคะ
ไปเอาตัวมันมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้เพคะ
โหเด็ก เอาตัวมันออกมา
มาเลย ผู้ใดอ่ะ ออกมาเลย
สมพอคนเขามาเที่ยวบ้านเมืองของเฮา
เจ้าทำผิด
เฮ้ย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 อย่าเข้ามาใกล้
ไม่อย่างพระองค์
ขาคือเขียวแท้
มันแหกเดียว บอกหลายเทื่อแล้ว
อ่ะ
ให้เจ้านี่จัดการให้มันดีๆหาคนอุดให้มัน
เฮ้ย
ผู้ใดล่ะสิอุดได้พระองค์
โอ้
จักแล้ว
เจ้าก็ทำนายบนตัวเจ้าทำนายแม่นแม่
เออ
ผู้ข่าวว่า
อืม
เนี่ยบางแล้วเพิ่งเพิ่งแล้วมันต้องอาจารย์บ้านอย่างเดียวนะพระองค์
ช่วงนี้อาจารย์บานกับอุดกูอยู่
เป็นอย่างพระองค์
มันไม่น่าล่ะ
เอาละ ให้พวกเจ้าได้จัดการบ้านเมืองของเราดีกันแล้วกันเมื่อนี้เราว่าทางราชการเหนื่อยเสียเหลือเกินแต่ถ้า
เพคะเดชพี่
พระเสด็จพีเข้าไปพักผ่อนต่อไป
เชิญเสด็จเพคะเดี๋ยวจะท่านจะถวายการดูแลอย่างดีเพคะเดชพี่
เข้าเฝ้าไป
ขอพระองค์ทรงมีพระวรากายที่แข็งแรง
ปวดแต่ขานั่นล่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝากโลกสตอกับอีกหนึ่งศิลปินรุ่นหลังของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษฝากไว้ด้วยความรักความเมตตาเด้อ
ผู้ใดบ่ผู้ใดอ่ะ
อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
ขอเสียงคนจะได้ผัวใหม่นะแล้ว มาเด้อฟังอยู่เด้อมือกองเด้อ
ที่สามานดงดานแดนงามขึ้นฮอดคนขึ้นฮอดคำผู้บ่าวผู้โต ผู้เคยสัญญาวอนผู้ที่ลือนาคราชแห่งผู้ลังกาดึงจงอาเขาคืนมาผู้ลังกา รู้ตนอีลาแน่เด้อ เดี๋ยวยอดก่อนซอยกันจ้า
กอดงามๆพี่น้อง
ได้ไหมจะได้ไหม ครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องในธรรมผู้ลังกาเมื่อที่สามารถสวัสดิการเมื่อปีที่ผ่านมาให้น้องบอกยังคำว่าฮักยานาปู อยากบอกพี่จักหน่อยนะบอกนึกถึงผู้ยาตานั้นย้อนน้องแต่ก็สัญญาคือ แอบรักแต่ก็กลัวคนรักกันคนเดิมเกือบห่างกันมาเหมือน
พี่น้องมันอาจจะมีลิขสิทธิ์จักหน่อยเด้อพี่น้องเพลงเพลงนี้ เสียงอาจจะตัดขาดขาดหายหายเนี่ยจักหน่อยเด้อครับ
เรือ ลงไปในเมืองบางยอด แค่กำหนดให้อยู่ตรงนั้นกันบ่ ถ้าหากว่าแม่นละอายที่ยังอยากงานแค่นอ สามบ้านลูกยังยันพร้อมลูกแม่พ่อแม่น้องยังน้องคนทองหอดไปเที่ยวมาเม กา บอกว่าอายคิดฮอดว่าอายผู้หญิงเมืองการทั้งหลายคนแห่ไปบ้านอยู่นาคา เหลือแต่อายจอมให้ซองก็บ่เห็นมาผู้บอกเสียราคาอย่าให้สัญญา อีลา มา
ฟอนงามๆพี่น้อง
ลงไปในเมืองบางบดผู้หญิงรับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นกันบ่ ถ้าหากว่าแม่นลายยังอยากงานแค่นอบ้านอีสานบ้านลูกยังยันพร้อมลูกแม่พ่อแม่น้องยังน้องคนทองหอดไปเที่ยวมาเม กาบอกว่าอายคิดฮอดว่าอายผู้หญิงเมืองการทั้งหลายคนแห่ไปบ้านอยู่นาคา บ่เหลือแต่อายให้จองให้ซองก็บ่เห็นมาเมื่อผู้บอกเสียราคาอย่าให้สัญญา อีลา มา ย้ำไปละก็พอแต่เจ้าย้ำไปละก็พอแต่เจ้าให้เอาให้เจ้าบ่ช่วงให้เจ้าบ่ช่วงเอาไปห้องก็ไหนดำแท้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 แต่แดแต่ไปเที่ยวเที่ยวแต่พอละก็ไปหาผู้ไม่ได้แต่เธอละสิบ่เกินบ่อายเบาให้อายในแต่ของลางเอาเรื่องหัวละอายใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ยิ่งผู้ ลังกา
ลอยผัวมาเที่ยวขอเสียงหน่อยนะ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ